ตอนลิซซี่กิ้งก่าฮาเฮ
เช้าวันนี้ TataTitiToto กำลังทำอะไรกันอยู่นะ
พี่ตีตี้พี่โตโต้สูบลมสไลเดอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
พี่กับพี่โตโต้ตื่นมาสูบแต่เช้า
สไลเดอร์พร้อมแล้วลุยกันเลย
เย้
อ้าวลิซซี่นี่นา
ลิซซี่เล่นสไลเดอร์เป็นด้วยเหรอ
อาร์ตอัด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 ลิซซี่ฝึกเล่นที่น้ำตกบ่อยๆเหรอเยี่ยมมาก
ดูสิว่าลิซซี่จะทำอะไร
ว้าวเท่มากลิซซี่ทำได้ยังไงเนี่ย
อาร์ตอัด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  ท่านี้ก็ฝึกเล่นที่น้ำตกเหรอไม่เบาเลยลิซซี่
แต่ก็ต้องระวังด้วยนะลิซซี่เพราะท่าผาดโผนน่ะอันตราย
อาร์ตอัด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 
ที่ลิซซี่เก่งแบบนี้ก็เพราะการฝึกฝน
ใช่ถ้าเราจะทำอะไรให้ดีให้เก่งเราก็ต้องฝึกฝน
การฝึกฝนทำอะไรสักอย่าง ต้องตั้งใจต้องอดทนเรียนรู้ความผิดพลาดจะสอนเราดังครู ฝึกจนรู้ทำจนเก่งจะพัฒนา ต้องอดทนต้องภาคเพียรต้องใส่ใจต้องใฝ่หาไม่ท้อถอยไม่ใช่ช้าโตขึ้นมาจะเป็นคนเก่งคนดี
เราปล่อยให้ลิซซี่โชว์ฝ่ายเดียวได้ยังไงเราขึ้นไปโชว์บ้างสิ
ได้เลย
อาร์ตอัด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 อาร์ตอัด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 
เอาลมออกจากสไลเดอร์เรียบร้อยลิซซี่จะทำอะไรต่อเหรอ
อาร์ตอัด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 
พี่ตีตี้พี่โตโต้มีการบ้านต้องทำส่วนฉันก็ต้องทำงานประดิษฐ์
ลิซซี่ชวนโดโดโดดี้เล่นสิ อัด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 
เล่นไล่จับกันลิซซี่เราชอบเล่นไล่จับ
อัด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 ลิซซี่ต้องไล่จับพวกเราวิ่งตามมาเลย อัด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  เฮ้ยลิซซี่พ่นไฟไปติดต้นไม้ต้องดับไฟ
ลิซซี่พ่นไฟทำไมเนี่ย
อัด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 
เราวิ่งตามไม่ทันเหรอตามไม่ทันก็บอกพวกเราไม่ใช่พ่นไฟ
อัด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 อยากเล่นน้ำมากกว่าเหรอได้เลยฉันเป็นปลาฉันชอบน้ำอยู่แล้ว อัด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 
ลิซซี่ท้าพวกเราแข่งว่ายน้ำเหรอ
ฉันเป็นปลา ส่วนโดโด้ถึงไม่ใช่ปลาก็ว่ายน้ำเก่งมาก อัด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 
เมื่อไม่เปลี่ยนใจก็มาเลย เตรียมตัว ไป
แข่งว่ายน้ำกันเหรอน่ะ
แบบเนี้ยใครจะสู้โดดี้ได้ล่ะ
ไม่แน่นะ ดูลิซซี่สิ
โอ้โหลิซซี่แซงฉิวเลย
ลิซซี่ทำได้ยังไงเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่าลิซซี่จะว่ายเร็วขนาดนี้
ถ้าน้องๆคิดจะทำอะไรก็ต้องหมั่นฝึกฝนด้วยความอดทนแล้วน้องๆก็จะเก่ง